สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้เราจะมาบีบบังลมเป็นดรีมเชงเต็มระบบเพื่อที่จะไปสนามสุราษฎร์กันครับเพื่อนๆแต่วันที่ 26 ไม่รู้ว่าเราจะไปตากไหมนะครับช่วงนี้ไม่มีตังค์ครับแดดก็ร้อนครับตากผมไปก่อนแล้วกันเนี่ย
ทำไมต้องตากอ่ะทำไมไม่ผึ่ง
นี่ไงตากแดดครับเพื่อนๆโอเคจบข่าว
ตาก แต่ดากใช่ไหม
นี่ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆสีแข็งเราก็พาไปทำกันอยู่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรับชมคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปบีบบังลมและส่วนสีแข็งเราก็ทำกันอยู่ในคลิปนะครับฝากเพื่อนติดตามมาด้วยไม่รู้ว่าจะลงคลิปแข็งก่อนหรือจะลงคลิปบีบบังลมก่อนนะครับไปครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะบีบบังลมแต่ผมบอกเลยนะครับเทคนิคการบีบบังลมนะครับมันจะมีอยู่ที่บีบไม่ให้แตกนะอันนี้เนี่ยขอบคุณจากคิวไหนว่าด้วยนะครับที่สอนเราบีบมาตั้งแต่คลิปที่แล้ว นู่นเลยนะครับที่บีบคันสีแดงนะครับก็คือครับเพื่อนๆตรงนี้ เรามาดูกัน เราจะต้องปาดตรงนี้ครับเพื่อนๆปาดตรงนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ปาดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันบีบเข้าไปสุดและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเจียตรงนี้ขึ้นไป
อ๋อเลาะแบบเลาะบางๆค่อยๆเลาะเอาใช่ไหม
ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ตากล้องเนี่ยเลาะเข้าไปครับเพื่อนๆยิ่งสูงยิ่งดีเพราะว่ามันจะยิ่งบีบได้ลึกแต่เราเอาจริงๆเราบีบเราตัดแค่นี้ก็พอครับเพื่อนๆ
อืม ใช่ปาดเอาแค่นั้นพอ
ประมาณนี้นะก็คือแค่นี้
ใช่ประมาณขีดมันอะ
โอเค เราก็จะให้ตากล้องดูกันแล้วกันครับเพื่อนๆมาดูกันว่าหลังจากที่เราบีบบังลมแล้วเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้บังลมขาวเป็นไงมันแปลกตานะ
ใช่มันแปลกตาเลย
เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะเป็นบังลมครีมเป็นบังลมสีไข่ครับเพื่อนๆประมาณนั้นแต่เดี๋ยววันนี้ลุย
ใช่ซื้อไข่ ที่
มาดูกันว่าบังลมสีขาวจะสวยหรือเปล่านะครับแล้วก็ รถอะไรเราก็เสร็จหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือตอนนี้รถขับได้ทุกคันครับยกเว้นโซนิกเนี่ยก็คือข้อเหวี่ยงมันดังครับเพื่อนๆแล้วก็แบตเตอรี่อยู่คันเจ้ามีโอคันข้างหลังนั้นครับ
นี่อยู่คันนี้อยู่คันนี้
โอเคครับเพื่อนๆไปเดี๋ยววันนี้เราไปบีบบังลมกันเลยดีกว่ามาดูว่าทรงที่ออกนะนี่คือทรงปัจจุบันครับดูฝั่งนี้ดูฝั่งหน้า นี่ครับเพื่อนๆเวลาเรานั่งฝั่งหน้านะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่เราบีบเนี่ยมันจะ แรกขนาดไหนนะครับไป ใครว่างอยากหาเงินยามว่างที่คุณว่างคุณก็หาเงินได้หาได้ทุกเวลาต้องที่นี่เลยครับผม @bk8news ผมบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยค่ายสโมสรฟุตบอลดังๆเนี่ยเขาอยู่ที่นี่แล้วนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเชียร์ทีมดังๆทีมไหนที่นี่เขามีครบทุกค่ายทุกสโมสรนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยบริการฝากถอนก็เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับคือผมบอกเลยว่าฝากถอนไม่ถึง1นาทีและที่สำคัญเนี่ยเว็บนี้เขาครบจบด้านความมั่นคงด้านการเงินเขาไม่มีการปิดเว็บนี้แน่นอนนะครับเพราะการันตีจากนักฟุตบอลดังๆหลายๆคนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากร่วมอยากเชียร์ทีมฟุตบอลไหนก็ add ไปได้เลยครับผมที่ @bk8news อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะรื้อบังลมกันเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ปาด น่าจะออกมาหล่อหน้าดูนะผมมองจากสภาพนะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยคือสีในกล้องอ่ะมันมองไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ของจริงถ้าเกิดว่าเจอในสนามจับเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วมากแต่สีโชคก็ต้องทำมาอีก
ตรงนี้ออกนี่หว่า
จะต้องได้เก็บอีกเยอะๆเลยครับเพื่อนไป
ตรงนี้
เดี๋ยวเราลุยกัน ขันยากนะ เฮ้ยลุยครับเพื่อนๆไป โอเคครับเพื่อนๆวิธีการตัดนะครับผมจะบอกเลยนะว่า ใครจะเอาสูตรผมไปก็ได้ใครจะเอาแบบ ไดร์เป่าผมก็ได้นั่นมันแล้วแต่ช่างอยู่แล้วแล้วแต่ว่าเราทำอะไรของผม ทำแบบคนลวกๆแล้วก็เสร็จไวครับเพื่อนๆตัดตรงนี้ครับนี่ตัดไปเลยครับเราจะมา แล้วก็ตัดตรงนี้ เชื่อตัดให้ขาดไปเลยครับเพื่อนๆ และหลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถตัดให้ขาดได้ครับ ถ้าเราตัดตรงนี้ขาดนะครับเราสามารถบีบให้มันสุดได้แต่ถ้าเราเมื่อเราตัดแตกเยอะเมื่อไหร่มันก็จะบีบได้ขึ้นเยอะเท่านั้นนะครับก็ตัดให้ขาดนะครับก็คือประมาณนี้นะและหลังจากนี้นะครับเราก็จะเซาะบางๆนะครับเพื่อนๆ เซาะบางๆนี้ไม่ใช่เซาะให้มันเหลือน้อยๆนะก็คือเซาะให้มันแบบเหลือน้อยที่สุดนะครับเหลือพื้นที่ในการที่แบบว่า มันจะหักง่ายอ่ะมันก็จะงอขึ้นไปง่ายนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปตัดให้ดูกันเลยแล้วผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับวิธีตัดเนี่ยง่ายมากๆครับไป
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะปาดตรงนี้ออกไปแล้วนะครับที่ปาดตรงนี้คือมันจะบีบได้ง่ายขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญเลยใครไม่ปาดตรงนี้นะส่วนใหญ่แล้วมักจะแตกครับมันแตกแบบรอยร้าวมั่วๆแต่ถ้าเราปาดตรงนี้แตกก็จริงแต่มันก็จะเป็นรอยร้าวตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับเพื่อนๆไป Let it go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำการเดินล่องกันก่อนนะครับเพื่อที่จะว่าถ้ามันผิดพลาดอะไรมันได้ไม่มีปัญหาอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆคือเดินล่องเลยนะนี่ เดินล่องให้เป็นร่องครับปึ๊บสวยๆเลย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินล่องแล้วเราก็จะปาดให้ดูตอนเสร็จกันนะครับก็คือเราจะปาดข้างล่างนี้ให้ขาดไปนิดนึง นะครับเพื่อที่จะว่ามันจะได้งอแบบลึกๆหน่อย โอเคไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยไป โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ปาดกันแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บงานนะอันนี้เราแค่เอาแบบผ่านๆก่อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆเวลาบีบก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ อันนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครถนัดแนวไหนก็ตามนั้นครับเพื่อนอันนี้ของผมเนี่ยจะเป็นแนวขี้เกียจแต่ขี้เกียจก็ต้องมาปาดเป่าลมแล้วก็ต้องมาบีบเรื่อยๆบีบเรื่อยๆค่าเท่ากันครับเพื่อนๆแต่เป่าลมก็จริงแต่แนะนำว่าตัดตรงนี้ดีสุดนะครับเพราะว่าตอนกายหลอนทำผมก็แนะนำกายหลอนไปนะก็ สืบทอดกันไปครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวผมขอปาดก่อนครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็ผมปาดแบบเละๆไปหน่อยนะเพราะเดี๋ยวผมจะเก็บสีใหม่นะครับแต่วันนี้ผมจะบีบบังลมให้ดูก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยทำสีนะครับก็คือนี่ปาดเหมือนกันครับเพื่อนๆทั้งสองอันไปครับลุยผมจะปาดตรงนี้ให้ขาดเหมือนเดิมนะครับชึบแล้วเพื่อที่มันจะได้บีบง่ายๆนะครับ Let it go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็บีบได้อันหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจาะรูเพิ่มอีกสักเจาะ2ที่นะครับแต่จริงๆเนี่ยปาดขึ้นไปเยอะกว่านี้ก็จะน่าจะดีนะครับแต่ผมเอาแค่นี้ก็พอครับผมไม่อยากให้มันเละเทะเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราใส่ตอนขึ้นรถนะครับจะเป็นยังไงนี่ดูอันนี้คือของเดิมกับของที่บีบแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าภาพมันต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ ลุย
2,000 years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็บีบเสร็จแล้วนะครับนี่ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆแค่เพื่อนๆทำตามผมนะครับมันก็ไม่ได้แตกมากนะครับเพื่อนๆมันสวยตามระบบนี่เวลาเราใส่นะครับเราจะมองไม่เห็นรอยร้าวเลยนะครับผมนี่เลย นี่ครับเพื่อนๆเรามองไม่เห็นรอยร้าวเลยครับแต่เดี๋ยวเราขอตัวใส่แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเต็มระบบครับเพื่อนๆไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่บังลมเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบเครื่องเวอร์ชันใหม่เสร็จแล้วเรามาดูสภาพโดยรวมกันครับเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้ เราไปดูสภาพโดยรวมกันครับเพื่อนอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับเป็นจังใดละน้องดังหัก นี่คือฝั่งซ้ายครับเพื่อนๆเต็มระบบแต่อันนี้เนี่ยยังดึงได้อีกนะยังดึงได้อีกนิดนึงครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเครื่องด้วยนี่ก็คืออย่าลืมนะครับเพื่อนๆปลักเกณฑ์ใหม่แล้วก็ต้องซื้อน้ำมันเครื่องใหม่นะครับใครที่จะทำสีแบบกูซื้อสีงบ300ครับยังไงงบ300ไม่พอแน่นอนครับเพื่อนๆต้องซื้อน้ำมันเครื่องอีกบางทีปลักเกณฑ์ขาดอีกครับเพื่อนวุ่นวายครับผมว่า อย่าทำเลยบ่อยอย่าทำสีบ่อยนะไม่งั้นคุณหมดตังค์เยอะนะครับเป็นไงใครว่าสวยไม่สวยหรือยังไงหรือจะเปลี่ยนอะไรดีหรือว่าจะเปลี่ยนดุมไหมนี่ดูดุมหน้านะครับดุมหน้ามันค่อนข้างจะเก่าแล้วแต่ถ้าทำสีก็จะเฟี้ยวเหมือนกันครับเพื่อนๆแล้วเรามาดูฝั่งนี้แบบใส่ท่อกัน นี่คือฝั่งแบบใส่ท่อนะครับฝั่งนี้มันก็ดูแปลกๆนิดนึงแต่มันก็ สวยนะแต่หลักๆถ้าเราเปลี่ยนสีกระบอกโช้คน่าจะเจ๋งกว่านี้ครับเพื่อนๆอันนี้ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์น่าจะเป็นสีแดงหรือสีดำนะครับเพื่อนๆก็คือหล่อเลย ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะได้ดูเต็มระบบแล้วใครชอบไม่ชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและใครอยากบีบบังลมก็ฝากไว้ด้วยกันด้วยนะครับกับบีบบังลมวิธีของผมเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและก็ขี้เกียจที่สุดแล้วนะครับใครอยากทำก็ดูตั้งแต่แรกจนจบก็น่าจะรู้วิธีทำง่ายๆนะครับ
Coming together in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído.
Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido.
Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Si te pido un beso, vendámelo.
Despacito.